สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไรเดียมาทักทายกันตอนต้นคลิปเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีหลายคนเนาะที่ฟังคลิปไม่จบแล้วก็ไม่ทราบที่แอดเดียได้แจ้งเอาไว้นะคะ อ่า ดังนั้นต่อไปนี้แอดเดียจะขอพูดต้นคลิปเลยก็แล้วกันเนาะ สำหรับเรื่องจีบยากนักรักหมอเก๊แอดเดียขอเลื่อนเวลาอัพไปเป็นเดือนหน้านะคะ เพราะว่าตอนนี้แอดเดียกำลังแต่งเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องสั้น กี่ตอนน่ะหรอ แอดเดียก็ตั้งเอาไว้ว่าประมาณ สี่ถึงห้า ตอนค่ะ แอดเดียต้องขออภัยที่ทำให้ทุกคนต้องรอนานด้วยนะคะ เพราะว่าที่แอดเดียมาแต่งเรื่องนี้ก่อนเนี่ย เป็นเพราะว่าแอดเดียกำลังแต่งเพื่อร่วมกิจกรรมในแอป Read อะไรจ้ะ มันเป็นกิจกรรมประมาณว่ามีทีมมาให้สี่ทีมให้แอดเดียแต่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งแอดเดียก็ตอนแรก เอ่อ เขาก็บอก เอ่อ มันจะมีหลายวิธีค่ะ คือแบบว่าให้ทำในเรื่องเดิมก็ได้ แบบว่าใส่ให้เป็นตอนไปอะไรแบบเนี้ยเนาะ แต่ทีนี้แอดเดียเลือกที่จะแต่งเป็นเรื่องใหม่ไปเลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอโทษที่ทำให้ทุกคนรอนานกันด้วยนะคะ สำหรับเรื่องจีบยากนักรักหมอเก๋ เดี๋ยวเดือนหน้าแอดเดียจะมาต่อให้ตามปกติเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฟังเรื่องใหม่เรื่องนี้ไปก่อนเนาะ ไปฟังกันเลยค่ะ ผมออกมาจากหนังสือตอนที่หนึ่ง เจ้าแมวน้อย ชอนเซียวได้รับข่าวว่าคุณพ่อของเขาเสียชีวิตแล้ว ดังนั้นเขาจึงเดินทางมารับมรดกตกทอดจากบ้านของคุณพ่อ ณ บ้านตระกูลเซียว ชอนเปิดประตูบานใหญ่ออก ในบ้านมีป้าอิ่มที่เป็นแม่บ้าน เธอกำลังเก็บของออกไปจากที่นี่ กระเป๋าสองสามใบวางอยู่ตรงกลางทางเดินของบ้าน ชอนยืนมองด้วยความงงๆ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะเขาไม่ได้รู้จักคนพวกนี้อยู่แล้ว ชอนมองเข้าไปในบ้าน ก่อนจะเดินก้าวเข้าไปอีกสองสามก้าว เอ้า คุณชอนใช่ไหมครับ ชายร่างสูงสวมชุดสูทสีดำ โบกมือทักทายชอน พร้อมกับเดินเข้ามาหาชอน ใช่ครับ ผมชอน ชอนเซียว ชอนตอบ พร้อมกับค้อมหัวลงเล็กน้อย เพื่อเป็นการทักทายกลับ ผมทนายช้างนะครับ เป็นคนดูแลเรื่องพินัยกรรมของคุณท่าน และต่อไปนี้ก็ต้องดูแลให้คุณชอนต่อจากคุณท่านครับ เขาพูดบอก พร้อมกับหยิบเอกสารบางอย่างที่อยู่ในกระเป๋า เอาออกมาและส่งให้ชอน ชอนรับมันไป เขามองและอ่านมันอยู่ครู่หนึ่ง หากสงสัยอะไร ถามผมได้นะครับ ทนายช้างเอ่ยบอกอย่างเป็นมิตร ไม่ครับ ผมไม่สงสัยอะไร ชอนพูด พร้อมกับยังอ่านกระดาษในมืออยู่ ผมไม่ได้หมายถึงตอนนี้ครับ ทนายช้างพูดขัด ชอนเหลือบตามามองทนายช้างด้วยความไม่เข้าใจ ทนายช้างเห็นแบบนั้นเขาจึงพูดต่อ อ๋อ ผมหมายถึงในอนาคตนะครับ เพราะในอนาคต คุณต้องมีเรื่องให้สงสัยอีกเยอะเลยล่ะครับ ทนายช้างยกยิ้มแบบมีเลสใน แต่ชอนก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เรื่องที่จะต้องสงสัยที่ว่าอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ ครับ หากมีอะไรที่ผมสงสัย ผมจะถามนะครับ ชอนตอบไปแบบนิ่งๆ ทนายช้างดูเป็นคนอารมณ์ดีและพูดมาก บุคลิกแบบนี้นะเหรอคือทนาย ชอนแอบแปลกใจอยู่นิดหน่อย เพราะชอนคิดว่าทนายน่าจะนิ่งๆ เงียบๆ และไม่พูดเป็นต่อยหอย เหมือนทนายช้างคนนี้ ตั้งแต่ที่คุณท่านเสียคนรับใช้ก็ทยอยออกไปจากที่นี่ ตอนนี้ก็เลยไม่มีคนใช้นะครับ หากคุณชอนต้องการ ผมอยู่คนเดียวได้ครับ ชอนพูดแทรกทันที เขาชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ เพราะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง จึงมักจะอยู่คนเดียวซะส่วนใหญ่ ดังนั้นไม่มีคนใช้ก็ดีเหมือนกัน อีกอย่างชีวิตของเขาที่ผ่านมาก็ทำอะไรด้วยตัวเองมาตลอดอยู่แล้ว โอเคครับ ถ้างั้นก็เซ็นตรงหน้านี้ให้ผมหน่อยครับ การรับมรดกจะได้เสร็จสิ้นไป ทนายชางบอก พร้อมกับขยับเข้ามาหยิบเอกสารในมือชอน นำไปเปิดหาหน้าที่ชอนต้องเซ็นรับมรดก ก่อนที่จะส่งเอกสารนั้นกลับมาให้ชอนเซ็นอีกครั้ง หลังจากเซ็นรับมรดกเสร็จเรียบร้อย ทุกคนก็ออกไปจากบ้านตระกูลเซียวกันจนหมด เหลือเพียงชอนที่ยืนนิ่งๆ พลางมองไปรอบๆ ทุกอย่างต่างออกไปจากเมื่อครู่ เพราะตอนนี้มันเงียบสนิทและค่อนข้างจะวังเวงยังไงบอกไม่ถูก แต่ชอนก็คิดไปว่าอาจจะเพราะแปลกที่ ถึงได้รู้สึกอย่างนั้น เดี๋ยวอยู่ๆไปก็คงจะชินไปเอง ทำไมต้องสร้างบ้านหลังใหญ่โตแบบนี้ด้วยนะพ่อ เฮ้ย ชอนถอนหายใจ ก่อนจะเดินขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้าน บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้อยู่คนเดียวคงจะวังเวงน่าดู ชอนคิดในใจ เขาเดินไปรอบบ้าน เปิดประตูสำรวจดูทุกห้อง ก่อนจะตัดสินใจใช้ห้องนอนของพ่อเป็นห้องพักของตนเอง พ่ออยู่ที่นี่คงจะสบายดีใช่ไหมครับ ชอนพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ พร้อมกับน้ำตาคลอ เขาสูดลมหายใจเข้าปอดลึกก่อนจะพูดต่อ แต่พ่อกลับทิ้งให้ผมกับแม่ต้องลำบาก ชอนมองรูปของพ่อที่ติดอยู่บนผนัง ตั้งแต่เล็กจนโต ชอนไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองก็มีพ่อเหมือนคนอื่นๆ เพราะแม่บอกกับเขาเสมอว่าพ่อตายไปแล้ว จนกระทั่งวันที่พ่อของเขาได้จากโลกใบนี้ไปจริงๆ เขาถึงได้รู้ว่าเขาก็มีพ่อเหมือนคนอื่นๆเช่นกัน แต่ทำไมพ่อถึงไม่เคยมาหาเขาเลย นั่นคือความน้อยใจของชอน ในวัยเด็กของชอน เขามักจะโดนเพื่อนล้อเป็นประจำ เรื่องที่ว่าเขาไม่มีพ่อ และไหนจะเรื่องที่เขาบังเอิญไปได้ยินพวกผู้ใหญ่คุยกันอีก ว่าพ่อของเขาทิ้งแม่ไปเพราะมีผู้หญิงอื่น นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ชอนมักจะเก็บตัวเงียบคนเดียว ไม่คุยไม่สุงสิงกับใคร ถ้าหากไม่จำเป็นจริงๆ แต่ก็ขอบคุณนะครับ ที่ยังทิ้งมรดกไว้ให้ผม พูดจบชอนก็ถอนหายใจ ก่อนจะละสายตาออกจากรูปของพ่อบนผนัง สามวันผ่านไป ชอนรื้อค้นดูอะไรต่างๆมากมายที่อยู่ในบ้านหลังนี้ และสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดก็คือห้องสมุด ในระหว่างวัน เขาจะเดินถือหนังสืออ่านไปอ้อมบ้าน แม้แต่เวลาที่เขาจะชงกาแฟดื่ม หรือทำอาหารทาน ในมือก็จะมีหนังสือที่เขาถืออ่านไปด้วย ชอนชอบอ่านหนังสือมาก โดยเฉพาะที่มันมีปมมีความคลุมเครือ แบบนั้นทำให้เขารู้สึกว่ามันน่าสนใจเป็นที่สุด เวลา สิบเก้านาฬิกา เสียงฟ้าร้องดังสนั่น พร้อมกับสายฝนที่โปรยลงมา ตกแรงชะมัดเลย ชอนพึมพำ พลางมองออกไปที่นอกหน้าต่างในห้องหนังสือ เขาชอบอากาศที่เย็น แต่ไม่ชอบความชื้นของฝน จู่ๆ ฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงลงมาที่สวนข้างบ้าน และเป็นช่วงจังหวะที่ชอนมองออกไปนอกกระจกหน้าต่างพอดี แสงจากฟ้าผ่าทำให้ชอนแสบตาจนเขาต้องหลับตาสนิท และถึงแม้จะพยายามลืมตา เขาก็ยังมองเห็นได้ไม่ค่อยชัด แต่ภาพลางๆที่เห็นคือใครคนหนึ่งที่มีรูปร่างหนาตัวสูงกำลังเดินเข้ามาหาเขา นั่นใคร เข้ามาได้ยังไง เขาเข้ามาทางหน้าต่างเหรอ ชอนคิดในใจ พลางพยายามกระพริบตาทีๆเพื่อปรับแสงในตา จนกระทั่งเริ่มมองเห็นได้ชัดขึ้น หายไปไหนแล้ว ชอนคิดก่อนจะมองลงไปต่ำกว่านั้น ที่พื้นมีแมวตัวหนึ่งนั่งมองมาที่ชอนและส่งเสียงร้องเหมียวออกมาเป็นระยะระยะ เจ้าเหมียว แกมาจากที่ไหนเนี่ย แล้วมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ชอนพูดพร้อมกับค่อยๆเอื้อมมือไปใกล้ตัวมัน เพื่อที่จะลองสัมผัสที่หัวของแมวตัวนั้นดู แกไม่ดุใช่ไหมเจ้าแมวน้อย ฉันจับแกได้หรือเปล่า พูดจบแมวตัวนั้นก็เดินเข้ามาหาชอน พร้อมกับเอาหัวของมันมาถูไถที่มือของเขา ชอนยกยิ้มก่อนจะอุ้มแมวตัวนั้นขึ้นมาในอ้อมอก ด้วยความเอ็นดู เขาลูบที่หัวมันสองสามที ก่อนจะเดินมามองดูสวนที่เพิ่งโดนฟ้าผ่าลงมาผ่านกระจกหน้าต่างบานนั้น โห เป็นหลุมลงไปลึกเลยนะนั่นน่ะ เฮ้ย อันตรายชะมัดเลย ดีนะที่ไม่ผ่าลงมาในบ้านน่ะ พูดยังไม่ทันจบ ฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงลงมาอีกครั้ง ทำให้ชอนสะดุ้งตกใจ ก่อนจะรีบหันหลังกลับเพราะความกลัว แต่หนังสือเล่มหนึ่งที่อยู่บนชั้นสูงสุดของชั้นหนังสือ ก็ตกลงมาดักหน้าของเขา นั่นทำให้ชอนตกใจอีกครั้ง ก่อนจะเงยหน้ามองหาที่มาว่ามันตกมาจากตรงไหน อะไรกันนะ ชอนพูดออกมาอย่างแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะว่าด้านบนของชั้นหนังสือ มันก็มีหนังสือที่วางแบบไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ และมันคงจะวางอยู่แบบนั้นมานานมากแล้ว หากจะมีหนังสือร่วงลงมา มันก็ไม่น่าจะแปลกอะไร ชอนมองไปที่หนังสือเล่มนั้น และกำลังเดินผ่านมันไป เพราะตอนนี้เขาอยากกลับไปอาบน้ำแล้ว จึงคิดว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บมันก็ได้ แมวตัวนั้นร้องขึ้น พร้อมกับกระโดดลงจากมือของชอน พลางเดินไปนอนทับที่หนังสือเล่มนั้นอย่างสบายใจ อะไรกันเจ้าเหมียว ฉันอยากให้แกไปกับฉันนะ มานี่มา ชอนเดินมาอุ้มแมว พร้อมกับหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาด้วย ผมออกมาจากหนังสืองั้นเหรอ นี่มันหนังสืออะไร นิยายหรือเปล่านะ ชอนอ่านชื่อเรื่องที่หน้าปกหนังสือเล่มนั้น และพลิกมันไปมา เจ้าแมวร้องตอบ แกอยากให้ฉันอ่านให้ฟังไหม ชอนยิ้มให้แมวด้วยความเอ็นดู เรากลับขึ้นห้องไปอาบน้ำกันเถอะ แกต้องอาบน้ำนะรู้ไหม ไม่งั้นแกต้องนอนที่พื้นละ แกตัวเปื้อนขนาดเนี้ย แบบนี้ ฉันไม่ให้แกนอนด้วยแน่ๆ ชอนยิ้มให้แมวด้วยความอารมณ์ดี เขาอยู่ที่บ้านหลังนี้มา สามสี่ วันแล้ว ยามว่างก็อ่านหนังสือเพื่อคลายเหงา ตอนนี้มีแมวตัวนี้โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ มันเหมือนกับว่าชอนได้เพื่อนใหม่พอดี ในห้องน้ำ จะร้องทำไม แกตัวเปื้อนนะรู้ไหม ดูที่เท้าแกสิ มีแต่ดินเนี่ย เขาพูดพร้อมกับเอามือถูดินที่เท้าแมว ชอนนั่งแช่น้ำในอ่างอาบน้ำ เขาเอาแมวตัวนั้นลงมาเล่นน้ำด้วย อุจจาตาชะมัดเลย ไอ้บ้านี่เอาฉันลงอ่างแบบนี้ได้ไงเนี่ย เจ้าแมวคิดในใจ หลังจากอาบน้ำเสร็จ ชอนก็เป่าขนให้แมว พร้อมกับเป่าผมของตัวเอง เขายิ้มและดูมีความสุข หลังจากที่มีแมวตัวนี้มาอยู่เป็นเพื่อน แมวน้อยร้องส่งเสียง พร้อมกับกระโดดขึ้นไปนอนทับหนังสือเล่มนั้น ที่ชอนวางมันเอาไว้บนโต๊ะตรงหัวเตียง ชอนเดินมาทิ้งตัวลงนอนบนฟูกนุ่ม เขาดึงผ้ามาห่มก่อนจะค่อยๆหลับตาลง โอ๊ย อะไรของแกเนี่ยเจ้าเหมียว ชอนตกใจ เพราะแมวกระโดดมาใส่ท้องของเขา นั่นทำให้ชอนรู้สึกจุกเล็กน้อย ทำไมอยากนอนกับฉันงั้นเหรอ แกอาบน้ำแล้วฉันให้นอนด้วยได้ มุดเข้ามาในผ้าห่มสิ เจ้าแมวทำตามอย่างว่าง่าย เหมือนนายจะรู้ภาษาคนเลยเนาะ <laughs> ชอนยิ้ม แมวน้อยร้องรับ อืม ว่าแต่แกยังไม่มีชื่อเลยนี่นา ฉันจะเรียกแกว่าอะไรดีนะ ชอนทำท่าครุ่นคิด ฉันมีชื่อนะ ฉันชื่อปอ เจ้าแมวได้แต่นึกในใจ พลางมองมนุษย์หน้าหวานที่กำลังย่นคิ้วเข้าหากัน เพราะว่ากำลังคิดชื่อให้เขา อืม ชื่อ เจียนกัวเป็นไง แกชอบชื่อนี้ใช่ไหมล่ะ งั้นต่อไปนี้ฉันจะเรียกแกว่าเจียนกัวนะ ชอนยิ้มกว้าง เขาเอามือลูบหัวเจ้าแมวน้อย โอ้ย ตั้งชื่ออะไรวะเนี่ย เจียนกัวนั่นมันเชยชะมัดเลย น่ารักตรงไหน ป๋อบน แต่ชอนก็ไม่ได้ยินหรอก สิ่งที่ชอนได้ยินคือเสียงแมวร้องเหมียวเหมียวเท่านั้นเอง ขนแกนุ่มดีจัง <laughs> ขนยาวแบบนี้พันกาฟิลปะเนี่ย ชอนจับแมวน้อยนอนหงายท้อง เขาเอามือจี้ท้องแมว <laughs> ไอ้บ้า นายทำอะไรของนายเนี่ย <laughs> มันจะกระจี้นะเว้ย <laughs> ปอหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข เวลาห้าทุ่ม ชอนหลับสนิท มือก็กอดเจียนกัวเอาไว้ แต่เจียนกัวในตอนนี้ ดันเป็นร่างมนุษย์ ใบหน้าหล่อคม จ้องมองหน้าหวาน เขามองพลางยิ้มอย่างดีใจ ชอน นายจะช่วยฉันได้ใช่ไหม ปอเอ่ยเสียงแผ่ว เขาจุบลงบนหน้าผากบางด้วยความบางเบา ก่อนจะนอนมองคนตรงหน้าจนเคลิ้มหลับไป พ่อของชอนได้ทิ้งมรดกบางอย่างเอาไว้ให้ มันคือหนังสือเล่มหนึ่งที่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในนั้นคืออะไร คนที่จะไขรหัสและเปิดมันออกมาได้ มีเพียงทายาทของตระกูลเซียวเท่านั้น และนั่นก็คือชอนเซียว เช้าวันต่อมา ร่างบางลืมตาตื่นขึ้นมา ก็เห็นเจียนกัวนอนเอาจมูกของมันมาแตะที่ปลายจมูกของเขา ทำให้ชอนยิ้มหวานออกมาก่อนจะเอ่ยพูด อรุณสวัสดิ์เจียนกัว เสียงของชอนทำให้เจ้าแมวน้อยตื่น มันยืดแขนยืดขาเพื่อบิดขี้เกียจ ก่อนจะมองมาที่ชอนที่ตอนนี้กำลังส่งยิ้มหวานมาให้มัน คุณอะไรน่ารักเป็นบ้าเลย ปอคิดในใจ ชอนหันมองออกไปที่นอกหน้าต่างก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆ เฮ้ย ฝนยังตกไม่หยุดเลยนะเจ้าเจียนกัว แบบนี้แกก็ออกไปเล่นข้างนอกไม่ได้สิ ชอนเอ่ยพร้อมกับยกมือลูบหัวเจ้าแมวน้อยไปมาด้วยความเอ็นดู แต่ฉันอยากนอนอยู่บนตักนายทั้งวันมากกว่าที่จะออกไปเดินเล่นข้างนอกอีกนะ ปอคิดในใจพลางส่งเสียงร้องเหมียวออกมา ฉันไปอาบน้ำล้างหน้าก่อนดีกว่า จะได้ลงไปทำอะไรให้แกกิน ส่วนแกก็นอนรอก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา ชอนพูดบอกเจ้าแมวน้อย ก่อนจะขยับตัวลุกออกจากเตียง เขาเดินไปหยุดยืนอยู่ที่หน้าตะกร้าเสื้อผ้า สองมือจับที่ชายเสื้อ พร้อมกับถอดมันออก และถอดกางเกงออกจากตัวตามมา เจ้าแมวเจียนกัวมองดูรูปร่างของชอนเซียว ที่ทั้งบางและเพรียว สีผิวที่ขาวพอประมาณไม่ถึงกับขาวจั๊วะ มันทำให้ใจของเจ้าแมวเจียนกัวกำลังเต้นแรง ร่างกายที่ไร้สิ่งปกคลุมนั้นก้าวขาเดินเข้าไปในห้องน้ำ เขาไม่ได้ปิดประตู และเดินไปหมุนก๊อกน้ำฝักบัว ที่พื้นมีไอระเหยจากน้ำอุ่น และน้ำที่ไหลลงท่อระบายน้ำไป เสียงน้ำที่ดังซ่าทำให้เจียนกัวอยากจะไปแอบดูคนในห้องน้ำ มันลุกกระโดดลงจากเตียง และเมื่อเท้าเจ้าแมวถึงพื้น เท้านั้นก็กลายเป็นเท้าคนทันที สองเท้าใหญ่ก้าวเดินไป และมาหยุดยืนที่หน้าประตูห้องน้ำ ปอยืนพิงที่ขอบประตู พลางยืนมองดูชอนอาบน้ำ เขากลืนน้ำลายลงคอไปอึกใหญ่ ก่อนที่ตรงกลางกายจะค่อยๆตื่นตัวมาทีละนิด ทีละน้อย จนกระทั่งมันพองจนคับแน่นไปหมด ชอนหันมาหยิบสบู่ สายตาก็มองผ่านไปที่กระจกเงาในห้องน้ำ ดวงตาคู่สวยเบิกกว้างขึ้นมาทันที เมื่อได้เห็นเงาในกระจก เป็นชายร่างหนาใบหน้าหล่อเหลา แถมยังแก้ผ้าเปลือย มายืนพิงประตูห้องน้ำและจ้องมองมาที่เขา คุณเป็นใครนะ ชอนพูดเสียงดังด้วยความตกใจ พร้อมกับหันมามองทางด้านหลัง แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้เห็นคือเจียนกัวที่นั่งอยู่ที่หน้าประตู ชอนตกใจมาก เขารีบเดินมามองดูภายในห้องว่ามีใครอยู่หรือเปล่า แต่ก็ว่างเปล่า ในห้องนี้มีแค่เขากับเจียนกัวเท่านั้น ชอนนึกแปลกใจว่าที่เขาเห็นมันคืออะไร ผู้ชายคนนั้นยืนมองดูเขาอาบน้ำ แถมสายตาที่มองยังดูหวามไหวแปลกๆ นี่เราตาฝาดเหรอ แต่ว่านั่นมันชัดมากเลยนะ จะตาฝาดอะไรชัดขนาดนั้นวะ จะเจียนกัว เมื่อเมื่อกี้แกเห็นใครยืนอยู่ที่หน้าประตูไหม ชอนหันมาถามเจียนกัว เจ้าแมวก็เอาแต่มองค้างนิ่งที่ชอน แต่ชอนก็ไม่ได้สนใจ เขาก็แค่หาคนคุยด้วยก็เท่านั้น นี่มันบ้านผีสิงหรือเปล่านะ แล้วก็เป็นผีลามกด้วยใช่ไหม ถึงได้มาแอบดูเราอาบน้ำแบบนั้นน่ะ อยากจะบ้าตาย นี่เราคิดอะไรอยู่วะเนี่ย ก็แค่ตาฝาดนั่นแหละนะ ชอนบ่นไปล้างตัวไป และไม่นานเขาก็ออกมาจากห้องน้ำ ก่อนจะรีบแต่งตัวและลงมาข้างล่าง อืม แล้วฉันจะทำอะไรให้แกกินดีละเจียนกัว อาหารพวกนี้แกกินไม่ได้แน่ๆ ชอนพูดพลางนั่งยองๆลงที่ข้างตัวเจ้าแมวน้อย เขายกมือขึ้นมาลูบหัวมันด้วยความเอ็นดูก่อนจะพูดต่อ แกรอฉันอยู่ที่บ้านก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะออกไปซื้ออาหารแมวมาให้ ของกินของฉันก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย ได้เวลาออกไปซื้อพอดีเลย รีบไปรีบมาล่ะ เจียนกัวร้องเหมียวออกมา ชอนจึงฉีกยิ้มให้ ก่อนจะลุกเดินไปหยิบกระเป๋าสตางค์กับกุญแจรถ และออกไปจากบ้าน หลังจากที่ชอนขับรถออกไป เจ้าแมวน้อยที่กำลังเดินก็กลายร่างเป็นหนุ่มรูปงาม เฮ้ย ฉันละเกลียดก็อีตอนกลายร่างนี่แหละ ทำไมต้องแก้ผ้าแบบนี้ด้วยนะ ปอสะบัดใส่ตัวเองก่อนจะดีดนิ้วหนึ่งที พร้อมกับเสื้อผ้าชุดหล่อที่ปกปิดร่างกายในพริบตา อืม แบบนี้ก็ดูดีหน่อย ปอพูดพร้อมกับก้มมองดูตัวเอง และชื่นชมในความหล่อของตน ก่อนจะเดินเข้ามาในครัว เฮ้อ อาหารแมวงั้นเหรอ ฉันไม่ยอมกินมันหรอกนะ ไหนดูสิว่ามีอะไรให้กินได้บ้าง เขาพูดพร้อมกับเปิดดูในตู้เย็น และเลือกหยิบหมูออกมา ไอ้นี่มันเอาไว้ใช้ทำอะไรวะ ปอพึมพำ เขาอยู่ในหนังสือมานาน และไม่รู้วิธีทำอาหาร แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเขา ฉันอยากกินอะไรก็ได้ที่ไม่เผ็ด จัดการให้ฉันที พูดจบก็ดีดนิ้วหนึ่งที ก่อนที่กระทะกับตะหลิวจะลอยมาวางอยู่ที่เตาแก๊ส มีดก็ลอยออกจากที่เก็บ และกำลังทำหน้าที่หั่นหมู ตู้เย็นเปิดเอง พร้อมกับผักบุ้งที่ลอยออกมาจากตู้เย็น ผักบุ้งลอยไปที่ก๊อกน้ำ ตัวก๊อกเลื่อนเปิด ทำให้น้ำไหลออกมา และกำลังล้างผักบุ้ง ปอยืนมองสิ่งของพวกนั้นที่กำลังจัดการตัวเองอยู่สักพัก ก่อนจะเดินไปนั่งที่โซฟา เขามองดูที่จอทีวี และกำลังสงสัยว่านั่นมันคืออะไร แต่ในเมื่อไม่รู้ เขาก็ละสายตาไปมองอย่างอื่นแทน รีโมททีวีที่วางอยู่บนโต๊ะตรงหน้า มันล่อตาล่อใจให้ปออยากจะรู้ว่าของสิ่งนี้มันคืออะไร จึงเอื้อมมือไปหยิบมันมา และลองกดกดดู เขาบังเอิญกดโดนปุ่มเปิดทำให้ทีวีติดขึ้นมา เสียงทีวีดังลั่น นั่นทำให้ปอตกใจจนโยนรีโมททิ้งไป อะไรวะนั่น ทำไม ทำไม ทำไมมีคนไปอยู่ในนั้นได้ล่ะ หรือว่าแกก็เป็นปีศาจเหมือนกับฉัน พูดจบปอก็ชี้นิ้วไปทางทีวี พร้อมกับทีวีที่ระเบิดจนควันขโมง เมื่อจอภาพดับมืดไป ปอก็ยืนขึ้นบนโซฟาแบบงงๆ ไอ้บ้าเอ้ย หายไปไหนแล้ววะ หรือว่าแค่นี้แกก็ยอมแพ้ฉันซะแล้ว นึกว่าจะแน่ ในระหว่างที่กำลังพูดอยู่กับทีวี ปอก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง และกำลังใช้จมูกสูดดมไปตามอากาศ นี่มันกลิ่นอะไรวะเนี่ย มีอะไรไหม้หรือเปล่าวะ พูดจบก็นึกขึ้นได้ว่าในครัวกำลังมีอุปกรณ์พวกนั้นทำอาหารให้ ทำให้ปอหายตัวแวบเข้ามาในครัว เชี่ยแล้วไง ปอสะบัดออกมา พร้อมกับมองดูเครื่องครัวพวกนั้นที่กำลังทำครัวเละ แบบนี้ก็งานเข้าสิครับแมวป๋อ หากชอนกลับมาถึงบ้านและได้เห็นสภาพบ้านแบบนี้ ชอนจะว่ายังไงล่ะครับคราวนี้ มารอลุ้นกันใน อี พี ต่อไปนะจ๊ะ วันนี้แอดเดียค่อนข้างที่จะเสียงแหบเนาะ ยังไงก็ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์และพบกันจ้า